สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ชิ้นส่วนของ สินค้าที่ว่าจะนำส่งลาวนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมข้างหน้าสีน้ำเงินนี่ ผม พอดีเขาจอดอยู่ข้างทางครับ ก็เลย ไม่ได้ลงไปเนาะก็ลงไปถามพี่เขาแล้วครับเมื่อกี้ก็ จะเอาไปส่งลาวครับ ดูอ่ะ มันไม่ใช่อันเล็กๆนะทุกคนตัวนี้เป็นชิ้นส่วนน่าจะประมาณมอเตอร์ครับ ตัวนี้น่าจะหนักอยู่ประมาณ100 ตันครับ ดูจากหางว่ะโอ้โห หางโคตรยาวผมลงไปดูแล้วเมื่อกี้ หางเฉพาะหางอ่ะยางใช้ยาง 17.5 10 น็อตนะทุกคน144 เส้นครับเฉพาะหางไม่รวมตัวแม่นะ ใช้ยางขนาด 17.5 ครับ หางโคตรยางโคตรเยอะอะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่เป็น100 ตันนะทุกคน เนี่ย น้ำหนักเป็น100 ตันครับ โอ้โห มันอลังการขนาดนี้เลยเชียว ก็จะเป็นหน้าตาสินค้าประมาณนี้ครับที่จะเอาไป จอดตรงลานจอดที่เราทำกันเนาะก็จะประมาณนี้ครับ ใหญ่มากทุกคน นะครับก็จะเป็นหน้าตาสินค้าที่จะไปลงจอดตรงลานที่เราทำไว้เนาะก็จะประมาณนี้ครับจะมีส่วนอันนี้เป็นส่วนของมอเตอร์นะครับจะมีเป็นส่วนของเสาของใบพัดของอะไรก็จะแตกต่างกันไปเนาะส่วนเสากับใบพัดพี่เขาบอกว่าไปก่อนแล้วครับ ออกไปก่อนแล้ว เขาบอกว่าวิ่งอยู่ประมาณปีครึ่งครับกว่าจะเสร็จ โครงการนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับพอดีผ่านมาเจอก็เลย ถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูเนาะ ประมาณนี้ครับหน้าตา เอาเรื่องอยู่นะทุกคน เนี่ย ตัวนี้100 กว่าตันครับตัว <laughs> คักแน่พี่น้องอ่ะคลิปสั้นๆครับโอเคครับผม หน้าตาจะประมาณนี้แหละ รอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ